อยากจมูกโด่งขึ้น อยากมีดั้งแบบไม่ต้องผ่าตัด การบีบจมูก นวดจมูกมันช่วยได้จริงไหม หัวข้อนี้คนถามมาเยอะนะครับแต่ยังไงหมอจะขอแชร์นะจากเรื่องจริงตัวเองแล้วกัน ต้องบอกก่อนนะครับว่าเขายังไม่ได้มีหลักฐานการแพทย์อะไรนะมา confirm ว่าการบีบหรือการนวดเนี่ยช่วยให้ดั้งเราโด่งขึ้นได้จริง หรือแบบจะโด่งขึ้นแค่ไหนในเวลาเท่าไหร่ อย่างแรกนะครับต้องเข้าใจก่อนเลยว่าจมูกคนเราเนี่ยมี part กระดูกแข็งหรือ bone อยู่ด้านบน และกระดูกอ่อนหรือ cartilage บริเวณช่วงกลางๆถึงช่วงปลาย เพราะฉะนั้นถ้าเรามีการบีบนวดหรือว่าคลึงนานๆติดต่อกัน จุดที่มันอาจจะเรียวลงได้เนี่ยคือช่วงไหน ช่วงกลางถึงปลายถูกปะขออนุญาตพาทุกคนนะครับไปย้อนเวลาดูว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมมีดั้งหรือเปล่าไปดูกัน อันนี้ประมาณ 10 ขวบนะครับก็จะเห็นว่าจมูกเนี่ยก็ปกตินะไม่โด่งอะไร ดูใกล้ๆครับก็จะเห็นว่าช่วงปลายเนี่ยมันไม่ได้โด่งไม่ได้คมนะครับแต่ว่าดั้งเนี่ยพอมีบ้างนิดหน่อย เรื่องก็มีอยู่ว่าแม่ผมนะครับเขาจมูกสวยมากคือช่วงปลายเนี่ยแหลมแล้วก็พุ่งแบบไม่ได้ผ่านะเราก็เลยเกิดความอยากครับอยากให้ช่วงปลายเนี่ยมันพุ่งเหมือนของแม่ก็เลยพยายามหาวิธี